ครับผมสวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหมองทุกบอนครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องอนันต์ออนทัวร์คือเก่าครับ ช่องที่พาพ่อแม่เอื้อยไอ้น้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับหรือผู้บ่หาไปเลี้ยง อยากเบิ่งอยากชมก็เบิ่งเพิ่นๆได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ก็เดินทางมา บ้านคูลัง ตำบลกามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ พี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้คันอยากมา สัมผัสตัวจริงก็มาได้หมองนี้เนาะครับเนาะ ฟาร์มต่อทรัพย์เจริญครับพี่น้องมื้อนี้งัวหลายคู่หลายโคมหลายตัวด้วยครับเด้อสนามย่อมๆนะครับตัวงามๆเด็ดๆจังซี่ก็มีนะครับฟาร์มนี้เปิดราคาให้พี่น้องไว้เบาๆนะครับเนาะพี่น้องซื้อจากฟาร์มต่อทรัพย์เจริญไปนี่ รับประกันนี่ แน่นอนครับเต็มเปี้ย <laughs> การส่งกับส่งฟรีอีกเด้อพี่น้องเด็ดเด็ดดีครับต่อรองได้อีก เอาครับไปไล่เบิงราคาพร้อมๆกันครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับครับต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับผมมื้อนี้ก็มีงัวมาฝากพี่น้องประมาณ10กว่าคู่เก่าแล้วครับ ครับผมการขนส่งก็ส่งฟรีทั่วอีสานคือเก่าครับ
ครับ
ครับผมรับประกันตอนนี้15มื้อครับขาทุกถอนมดลูกออกฉีกโค้งสุดหน้าด่างหางดอกมื้อนั้นแหละครับผม
โอ้ เด็ดเด็ด การรับประกันครับ
ครับ
15 มื้อเนาะ
15มื้อครับผม
การส่งกับส่งฟรีต่อรองได้
ส่งฟรีทั่วอีสานครับต่อรองได้ครับ
ช่องทางการติดต่อครับ
ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรครับ0610804498 ID ไลน์เบอร์นี้แหละครับผม
โอเคครับ
เฟซบุ๊กต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับ
ครับผม
ครับผม
ครับเบอร์ที่หนึ่งครับเป็นงัวไทยบ้านเฮาครับ เป็นงัวไทยแม่ลูกลูกแม่ นี่ครับลูกสาวเพิ่นนะครับเด้อเอาราคาเบาๆ ครับแม่นี่กับลูก เป็นแม่ลูก
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับผม
แม่สูงหลายปานใดครับ
แม่สูงประมาณ100เกือบ130นี่ครับ
แม่สูงเกือบ130ด้วยครับเด้อลูกก็ได้จักเดือนแล้วครับลูก
ลูกก็ประมาณ2-3 เดือนนี่ครับ
ลูกอยู่วางนี่
ครับผม
ราคาเบอร์ที่หนึ่งครับ
17,500 บาทครับ
17,500 บาทครับนี่ครับเปิดกันเบาๆ
ครับผม
โคมแรกครับเปิดให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงครับ งัวไทยแต่เครื่องดำดีดีพี่น้องนี่ครับจับง่ายบายง่ายเลี้ยงง่าย คอเชียงขาครับทั้งแม่ทั้งลูก
คอยังขาดีครับ
ดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ เด้อพี่น้องไล่เบิง หน้าตาครับได้สด นี่คือเบอร์ที่หนึ่งนะครับชุดแม่ลูกลูกแม่ เบอร์ที่สอง เบอร์ที่สองกับชุดแม่ลูกลูกแม่คือกันเป็นงัวไทยคือกันเนาะ
แม่นครับ
ลูกแดงแดงครับตัวนี้
ใส่กลางนี่ดอกครับเนี่ย หน้าตาโหนกจับดีดอก
ตัวขอบตาขอบหูดำ
ครับ
หน้าขากระดำ ข้อขาเล็บดีลูกตัวใดเพิ่นครับ
ลูกแรกครับเนี่ย
จักเดือนครับลูก
ลูกประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนด้วยกันครับ
ลูกประมาณ2-3 เดือนเป็นงัวลูกแรกนะได้สดอีกสูงหลายเลยครับแม่
สูงประมาณ135บวกลบแล้วกันครับ
เห็นแม่สูง135บวกลบ เบอร์ที่สองครับชุดแม่ลูกลูกแม่พี่น้องอยากไปเลี้ยงครับราคาครับ
18,500 บาทครับ
18,500 บาทนะพี่น้องเปิดให้กันเบาๆไปเลย ถือว่าแม่นี่ลูกหนังหนาดีเนาะ
ครับ
ย้อนน้ำเลี้ยงดีๆนี่อาญาคือกันครับนี่ พอแข้งขา
หัวตุ
นมดีด้วยครับแม่นี่ เครื่องดำคือกัน นมงามๆครับ นมงามๆนมหน่อยๆเรียบพุ่นอ่ะข้อลูกหนาเด้ปานบามันพุ่นเด้ พุ่น
ลูกออกไปมั่นแห้งเลยครับแม่นครับ
น่าจะติดบามันอยู่ดอกเนาะ เพราะซุมื้อนี้มันก็ผสมบามันละเนาะลูก พอคุ้มฝอคุ้มฝูงสิเพิ่นก็บามันมาใส่แล้วล่ะ นี่คือเบอร์ที่2ครับ ครับต่อมาเบอร์ที่3เบอร์ที่3ชุดแม่ลูกลูกแม่ ลูกกระแดงดีขึ้นตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกก็อายุส่ำกันครับคมหันครับ2-3 เดือนนี่ครับ
ประมาณนี้เนาะโอ้นี่หน่อยครับรวมตาหักจ้ะ คุณดีดีครับ เป็นงัวลูกใดเพิ่นครับนี่
ลูกแรกครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ถือว่าได้สดคือกันครับ เป็นงัวลูกแรกครับเบอร์3ชุดแม่ลูกลูกแม่ กำเนื้อออกมาดีเลยครับลูกเพิ่นตัวนี้เพิ่นกำเนื้อมาดี แม่ก็สูงอยู่ราวๆประมาณ
137 38นี่ครับ
137 38ครับเบอร์เรื่องเห็นข้อแข้งขาเครื่องกระดำดีนมถือว่างาม เบอร์ที่3นี่ชุดแม่ลูกลูกแดงๆนี่กำเนื้อดีได้ลูกนี่
ครับ
ราคาไหนครับ
18,500 บาทเท่านั้นครับ
18,500 บาทนี่ครับพี่น้อง3เบอร์เปิดกันมาบอกเปิดกันถึกๆครับ
ครับคันยกให้ยกทั้ง3โค้งก็จะได้ถือเลยแหละครับคันยกเบิด
อยากได้ ยกเหมือนทั้ง3โคม1 2 3นี่ต่อได้หลายรถได้หลายเนาะ
ครับ แม่นครับโทรมาคุยกันครับ
นมดีนมดีคอแข้งขาดี เครื่องกระดำ นี่คือเบอร์ที่
4 3ครับ
3ครับ เบอร์ที่4
เบอร์ที่4ครับแม่ลูก2ได้3ครับนี่
เบอร์ที่4นี่ลูกผูเนาะ
แม่นครับ
แม่ลูกลูกผูซื้อ2ได้3แม่ม่านท้องจักเดือนครับ
ได้สิเข้า3 เดือนนะครับ
แม่ท้องสิเข่า3 เดือนคมโตนบ่
อันบ่ครับโคมหลอดด้วยครับอันนี้
โอ้ตัวนี้ใบหลอดมีเนาะ
ใบหลอดมีครับนี่ ครับผม
บัดนี้ลูกชายเพิ่นตัวนี้นี่เป็นตัวที่ใด
ตัวแรกครับ
โอ้เป็นว่าลูกแรกซื้อ2ได้3ถือว่าได้สดพี่น้องลูกงามเด้ตัวผู้นี่
แม่นครับ
พี่น้องตัวนี้จะไปคุ้มฟุงก็ได้เนาะ
แม่นครับ
หูพรบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้บ่ฮู้พ่อครับ
หูพออายุหลายปานใดครับ
อายุก็สิประมาณบ่แม่นสิ5 เดือนแล้วติครับ
เอาพี่น้องซื้อ2ได้3ลูกล่อๆนี่แหละเนาะ ก็ถือว่าแม่นี่น้ำนมดีให้ลูกงาม
แม่นครับ
ราคาครับเบอร์ที่4
ราคาเปิดไว้21,500 บาทครับนี่
21,500 บาท
แม่นครับ2ได้3ครับนี่
2ได้3เด้อพี่น้องเด้อ คือทองนี่
รับประกันท้องครับ
ทางฟาร์มนี่รับประกันให้เลย
ครับ
พี่น้องได้ไปตรวจกันแค่ รุ่นกันแค่เพศแค่นั้นครับ
แม่นครับอาจจะได้ตัวแม่แล้วมันเป็นตัวผู้แล้วแต่ว่ามันสิมีห้อยเคยเป็นลำปีเด้อครับนี่
แม่นี่เนาะ
บ่หลายดอกครับ
อันนี้ครับเป็นจุดๆ
ครับบ่มีผลการให้ลูกดอกครับ
บ่น่าเกลียดครับบ่น่าเกลียดจุดน้อยๆนี่ครับ
ครับ
คล้ายๆตุ่มแบบหัวขั้นนี่ล่ะ นี่น้อย
แต่
แม่ก็สูงอยู่103กว่าเนาะ
133นี่ครับ
ประมาณนี้ครับ133เอาพี่น้องคอขาผ้าเบิ่งดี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  ก็แม่นี่ก็ถือว่าให้ลูกดีพร้อมเนาะ
ครับ
นี่ ลูกเพิ่นรอเติบพอสมควรแหละครับนี่
ได้3หัวใจพุ่นครับ
เบอร์ที่5แดงแดงครับพี่น้องเบอร์5 <laughs> แดงครับแดงแน่แดงทั้งแม่แดงทั้งลูกครับ จะไปแดงดีๆลูกเพศเมียครับเบอร์ที่5อายุหลายปานใดครับลูกสาวเพิ่น
ลูกประมาณ3 เดือน4 เดือนนะครับ
ลูกก็อายุ 3-4 เดือนเป็นงัวลูกใดเพิ่น
ลูกแรกครับเนี่ย
โอ้เป็นงัวลูกแรก
ครับ
โอ้ได้สดหลายได้มื้อนี้ ข้อหนาเนาะ
แม่นครับ
ลูกสาวเพิ่นข้อหนาหนาครับ
ข้อหนาสีดีครับ
แม่นลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้บ่ฮู้พ่อครับ
บ่ฮู้พ่อเนาะ เกิดกับแม่โอ้หัวโล้นติ
แม่หัวโล้นธรรมชาติครับ
โอ้แม่หัวโล้นธรรมชาติ
ครับ
ให้ลูกงามคักเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ให้ลูกเกินตัวเลยว่ะ แม่ดำเต็มเลยครับหน้า ขอบตาขอบหูดำโบดหลาย
แต่ว่าให้ลูกบ่มีหม่องด่างหม่องแมงจักหม่องนะครับนี่
ลูกบ่มีหม่องขาวเลยเนาะ
แม่นครับ
เกิดกับแม่สูงหลายปานใดครับแม่
แม่สูงประมาณ133นี่ครับ
สูงวาง 133
33ถึง 135ประมาณนี้ครับ
ถึง33 35เนาะแม่เนาะโอ้ครับ หัวโล้นเป็นแม่งัวที่ให้ลูกแดงคักอีหลีเนี่ยนมก็ดีครับแม่นี่ ราคาเขาเปิดร้านเลยครับ
23,500 บาทครับ
นี่พี่น้อง 23,500 บาท มันนี่มันจะเบาๆเลยนี่ 23,000 ครับนี่ ได้งัว แดงเข้มๆ
แม่นครับ
พุ่นนะครับลูกแห้งงามข้างเนาะ นี่ครับรั่วเลี้ยงอ้วนขึ้นนี่ราคาบักโอ้ยางงามเลยครับทรงเนี่ย แม่งัวโล้นๆนี่อัญญาได้ครับนี่ ลูกหนังหลาย หนังหลายเนาะ
แม่นครับ
เอ้ยเบิ่งมือนะครับเบิ่งกล้ามขาครับ โอ้เนื้อหนังดีครับ
ซื้อไปเลี้ยงว่าผิดหวังแล้วครับนี่
เนื้อหนังดีเนื้อหนังดีข้อนี่ย่นเลย
ต้นดีเบิดครับนี่สมราคาพอดครับ
สมคักเนาะตัวนี้เนาะ
ครับสมัยตะกี้ก็40,000กว่าก็ได้อยู่ครับนี่
ได้นี่ครับอ้วนขึ้นได้เลยได้นี่
แม่นครับ
<laughs> อ้วนเต็มขึ้นมานี่ว่าบ่เป็นจังซี่ แต่เบิ่งว่านี่ เบอร์ที่6ครับเป็น อันนี้ก็ลูกงามเพื่อกันตัวนี้ เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ครับ ลูก ก็งามแม่ก็งามเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกลูกตัวใดเพิ่นครับนี่
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกโอ้มื้อนี้ได้สดหลายครับพี่น้อง นี่แต่สดๆเลยพี่น้องมื้อนี้ จักเดือนละครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวประมาณ2-3 เดือนครับ
2-3 เดือนบ่ฮู้พ่อเนาะ
บ่ครับบ่ฮู้พ่อ
ข้อขาเล็บพี่น้อง เกิดกับแม่สูงหลายปานใดครับ
สูงบ่แม่นเกือบ104อยู่บ่ครับนี่
น่าจะชน104เนาะ
ครับ
น่าจะเห็นอยู่ดอกพี่น้อง104นี่ ราคาเด้ครับบาท
ราคาก็23,500 บาทครับนี่
23,500 บาทโอ้
ครับ
นมโอ้ยนมหน่อยๆเรียวๆครับพี่น้องเด้อเบิ่ง
ให้ลูกดีครับ
พอเชิงขาก็ซื้อก็เหยียดก็ตรงดี ให้ลูกงามละเอา มื้อนี้
บ่ซื้อเลี้ยงสิสิซื้อเลี้ยงได้อีกแล้วครับนี่ราคา
ลูกน้อยๆนี่หนังดีๆนี่เนาะ
แม่นครับ
หนาห้อยหนาลูกหลอดอยู่นะนี่ไหม
บ่ได้ไปรุ่นท้องยากเลยครับนี่
หนาลูกหลอดอยู่เด้เนาะ <coughs> เบิ่งข้อเด้อพี่น้อง ลาบลึงเพิ่นดีมันเลี่ยมตัวเขาทางงูหน่อยตัวนี้
ถือว่าให้ลูกงามทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับนี่
ถือว่าให้ลูกดีเอาชุดนี้งามเนาะ
แม่นครับ ราคานี่เขาท่าโพดครับเนี่ย
ราคาก็ถือ
หาไปเลี้ยงช่วงนี้แหล้วครับซื้อไปโลดครับซ้ำมันถึก
ราคาก็ถือใจแล้วพี่น้องนี่ราคาส่ำนี่ แดงงาม
แม่นครับ
มักอยู่เบิ่งแล้วก็โทรมาเบอร์นี้แหละครับขึ้นเลยอยู่หน้าจอนี่แหละ
บ่ซื้อนี่ผิดพลาดเลยครับนี่โคมนี่
ของงามอยู่เนาะ
ครับ โอ้
เบอร์ที่7โอ้อันนี้ก็ลูกแดงครับเบอร์7ดิ แม่ เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่คือกันเด้อครับนี่ ลูกเพศเมียอายุหลายไหมครับลูก
อายุประมาณ3-4 เดือนนะครับ
3 ถึง 4 เดือนครับลูกสาว
ครับผม
เป็นว่าลูกใดเพิ่น
เป็นงัวลูกแรกครับนี่
นี่ก็ลูกแรกอีกแล้วครับนี่ถือว่ามื้อนี้ได้สดแห้งเนาะ
แม่นครับ
เครื่องดำ
แม่ก็ใส่145ครับนี่
แม่สูง145ใหญ่เติบเด้อครับแม่นี่ น้ำใต้น้ำล่างเห็นยาวดี ลูกนี่นะแดงครับเนาะ
แม่นครับแดงดีครับ
แม่เพิ่นโบดจัดเนาะ
แม่นครับ
ขอบตาขอบหูหูดำเครื่องใบเพิ่นนะแม่เพิ่นนะ โอ้คอขาแข้งเล็บพี่น้อง เครื่องดำ ราคาครับ
ราคาเปิดไว้ 25,500 บาทครับ
25,500 บาท
ครับผม
เบิ่งอยู่เห็นแล้วอยากได้ครับโทรมา ราคามันราคาถืออยู่เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ก็ ถือว่าคันถึงน้ำเลี้ยงนี่งามเด้อลูก
อ้วนมาทั้งแม่ทั้งลูกขาย 30,000 กว่า 40,000
สบายเลยครับ 30,000 กว่าเลยอ้วนทั้งแม่ทั้งลูก
ไม่ขาดทุนครับเนี่ย
นี่ครับ มักมื้อนี้สีง่วยเด็ดเลยครับมีแต่แดงๆครับมื้อนี้ สนามย่อมๆเลยครับพี่น้องเมื่อเขามาซื้อเลือกเอาเลยครับในบ้านเฮาผู้ทุนบ่หลายครับ ผู้ทุนบ่หลายเนาะ
ครับ
10,000 20,000 กว่าบาทนี่มีเอ้า เด็ดๆเลยครับพี่น้อง
บ่ได้รุ่นท้องยากเลย
ต่อมาเบอร์ที่8เนาะ
แม่นครับ ย่างเพิ่นเบิ่งแล้ว
เบอร์ที่8นี่ลูกนิดหน่อยอยู่ตัวนี้ไหม
แม่นครับ
เบอร์ที่8ลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกได้ประมาณ เดือนกว่าๆนี่ครับ
โอ้ลูกหัวตอเกิดตัวนี้เนาะ
ครับผม
ลูกเบบีอยู่เด้อครับนี่เบอร์ที่8นี่แต่ว่ากระแดงอีกละ เป็นมือนี่เป็นมือสีแดงจังไหนวะมันมีแต่ลูกแดงแดงซ้ำๆในลูกนี่ก็ได้เนาะโอ้ย ลูกหัวตาเบบีอยู่เนาะ
แม่นครับเบบีครับ
เป็นลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับ
ลูกตัวที่2ครับ
ตัวนี้ลูกตัวที่2ก็ถือว่าได้สดครับพี่น้อง เกิดกับแม่สูงหลายปานใด
145ครับ
พุ่นอ่ะแม่สูง145ด้วยครับเครื่องดำ โคนหางลำหางดีฝ้อยหางเล็บคอ น้ำไตน้ำล่างแม่เพิ่นนมอ้าวครับเห็นชัดเจนเห็นดี ขากระซื้อกระเหยียดดีราคาครับ
ราคาเปิดไว้ 25,500 บาทเท่านั้นครับ
นี่ครับ 25,000 กับอีก500เอาราคานี่พี่น้อง มื้อนี้เปิดกัน ให้ว่าเป็นฟาร์มที่ขายงวดถึก <laughs> ชุดแม่ลูกครับนี่ ผู้เงินบ่หลายครับเขามาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอาครับมาเบิ่งชุดนี้ ให้ลูกแบบอัญญะเลย ท่านเป็นลูกผูเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยแม่ลูกแม่คือสิโกหักตัวนี้เนาะ
ลูกนาไปทับเอาไม้ครับ
ลูกผูนี่ก็ ขายได้คือกันนั่นแหละยังได้ขายไว้
ยังได้ขายไว้ครับ
อันนี้ส่งพอพันธุ์ได้นี่เห็นบ่
แม่นครับเอาเพชรพอคุ้มฝูงเลยครับพอพันธุ์เลย
ว้าวส่งพอพันธุ์นะครับเด้อคุ้มฝูงได้เด้นี่
ต่างคอหนาๆครับ
ข้อหนาๆนี่มันลูกพ่อใดบุ
ตัวนี้พ่อหูพอกันครับ
จักเดือนแล้วครับ
แต่ประมาณ2 เดือนครับ
2 เดือนมัน2 เดือน ลูกตัวที่
ลูกตัวที่2ครับ
2เพิ่นเนาะ
ครับ
แม่นี่สูงหลายมาเลยครับ
แม่สูงประมาณใส่145บวกนะครับ
พุ่นน่ะใหญ่เด้ครับแม่นี่ ลูกเพิ่นนี่น้อยซื่อๆเด้นี่145บวกครับข้อไล่สายบ่อย สายชีไว้ขอบตาขอบหูดำด้วยแม่ โอ้เครื่องดำปื้อๆตัวนี้แม่ ห้อยหางห้อยขาด
ถือกันลวดน้ำของชื่อหรอครับ
ห้อยให้ตีกวดน้ำ
ห้อยลวดน้ำของ
เล็บคอน้ำล่างดี ราคาครับแม่นี่
22,500 บาทครับ
นี่พี่น้อง 22,500 บาท เบิ่งอยู่งามบ่ คันงามคันอยากได้ก็โทรมาต่อเอาโลดครับ
สีเข้มอ่างเนื้อหนังดีครับ
สีเด็ดทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับ
ว่าข้อไล่จังซี่นี่สายพันธุ์ดีเด้พี่น้องพุ่นเด้นำสายมาตาบ่อยอุบลพุ่นเด้ หรือ CY096 กับข้อไล่กันครับ เนี่ย ถือว่าเป็นงัวที่ สายพันธุ์ดีเติบเด้หันแม่ข้อไล่จังซี่
ผู้ใดหาใหญ่ๆหนาๆที่จะพลาดครับนี่ ไปทับเอาลูกนาก็ได้ตัวแม่ท่านแหละครับ
หน้ากระนุ่นกระตุนสวยดีเนาะ
ครับ
การยืนคอขาเล็บตรงเด้ครับเด้อ ขาตรงดีเบิ่นขาใหญ่นี่ครับแม่นี่ใหญ่ ลูกตัวต่อไป ตัวแม่แท้ตัวเนาะ เพิ่นสลับ
แม่มันสลับตัวก้อนเป็นตัวแม่ไหมครับ
อ๋อ นี่ลูกที่สองลูกตัวต่อไปตัวที่สามตัวแม่แท้
ครับสีดีครับนี่สีเจ็บพร้อมเลยแม่ลูก
เนาะสีงามเด้อครับตัวนี้ เข้มๆเลย ติดบทจัด เบอร์ที่10โอ้นี่ก็แดงซ้ำจุ่มกุมเพื่อกัน ลูกตัวเมีย โอ้มันไทยนาแท้ลูกไหม นี่มันเท่าปันมันไทยปันหมู <laughs> พี่น้องมันไทยคือหมูนี่มันตูนมันนู่นมันสวดออก เปิ้นขาแข้งขาดี อันลูกพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของ68ครับ
พูนอ่ะ บ่ธรรมดา ลูก68อายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ5 เดือนนั่นแหละครับ
68อายุประมาณ5 เดือน
แม่ก็ผสมพันธุ์รอบหนึ่ง
แม่ผสมพันธุ์หนึ่งรอบกับพ่อ
ครับโกโก้ครับเนี่ย
กับโกโก้เป็นลูกตัวใดเพิ่นครับนี่
เป็นลูกตัวที่2ที่3นี่
ครับโอ้เอาพี่น้องลูกสาวของ KF68 สวยๆงามๆครับบรรทายนี่อู้เรือกินเรือใส่ ราคาเท่าไหร่ครับ
32,500 บาทครับ
32,500 บาทเกิดกับแม่สูง 145บวกเนาะ
145ครับ ครับผม
แม่เพิ่นกะ <coughs> นี่ที่ครับเด้อเขาปิเป๋ยังไงให้ลูกดีดี หน้านุ่นดีครับแม่เพิ่นขาตรงขาซื้อขาเหยียด หน้าขาดำ น้ำกันย้อนอ่อนต้นอยู่ครับ นมก็บ่มีติ่งหรอกครับนี่นมดีสีหัว ลูกงามคักเนาะตัวนี้เนาะแดงมันโค่นหางใหญ่
ครับ
มันตาอยากได้ครับ <laughs> นี่เบิ่งอยู่เบิ่งเราอยากได้ก็โทรมาต่อเอาโลดพี่น้อง
แม่นครับโทรมาต่อมาเว้ากันครับมัน
โทรมาเอาโลดนี่
ของซื้อของขายมันต่อกันได้อยู่ดอกครับ
ครับต่อได้ต่อได้ครับ งามงามลูกตัวนี้ เบอร์ที่11ลูกสาวใหญ่เติบ ลูกสาวนี่น่าจะอายุ
แม่นี่ท้องได้ประมาณ4-5 เดือนลูกก็สิบ่ต่ำกว่า7 เดือน8 เดือนแล้วล่ะครับ
อ๋อ
ลูกที่ส่ำนี้
โคมนี่ครับซื้อ2ใน 3แม่ท้องกับพ่อใดก่อน
ครับ แม่ท้องกับไอ้โกโก้ครับ
แม่ท้องกับโกโก้
ครับ
รับประกันท้องอยู่ที่
4 ถึง 5 เดือนครับ
4 ถึง 5 เดือน ลูกตัวนี้น่าจะ7ไปหา8เนาะ
แม่นครับ
7-8 เดือน สูงค่ะโอ้ยมันจะชน103แล้วบ่ลูกแม่
สูสีเลยครับ
เนาะ เป็นลูกตัวที่ใดครับนี่
แม่ ลูกตัวที่ สองครับนี่ตัวที่สามในท้อง
ตัวที่3ในท้องรุ่นเพศอย่างเดียวครับ
ครับ
ได้กินน่องพร้อม เกิดกับแม่สูงหลายปานนี้ครับนี่
ประมาณ133ถึง135ครับ
นี่คือความสูงของแม่นะครับเนาะ
ครับ
ราคาเปิดไปที่
32,500 บาทครับ
ครับเด็ดแม่ใหญ่ๆแม่ลูกใหญ่ๆสิครับ แม่ให้ลูกงามๆสิพี่น้องเบิ่งบรรทายแม่เพิ่น ถือว่าหนาดีอยู่เด้บรรทายเนาะเครื่องอมๆลูกหัวแดงจึงครึ่งตัวบักใหญ่ลูกอ่ะ
ครับ ไปเลี้ยงอีกบ่กี่เดือนก็ออกลูกแล้ว
ใกล้ได้ทับแล้วบัดนี้ลูกออกมารุ่นเพศครับ
ครับ
ได้กินน้องพร้อม
เรารุ่นตะเพศอย่างเดียวครับเนี่ย
นมดีนมดี ข้อเชียงขาอ้าวเล็บ เบอร์ที่12
ครับ
เบอร์ที่12ครับ ประเภทสวยงามล่ะครับหนาตึบ เป็นนางพญาคุ้มฝูงเลยเลยครับนี่
<laughs>
ให้ไล่ งามสุดมือนี้ล่ะนี่ เด็ด เลยครับมือนี้ ป๊าดหนังไหม หนังหนาครับพี่น้องลูกแม่ลูกตัวนี้ไหม เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ด้วยครับป๊าดลูกหนังหนาวงข้อ
ปานงัวผู้เลยครับเนี่ย
อุ้ย ลำโตกันหนาน้ำลางเง่ามันตะข้างจดพี่เลยครับพี่ บนนี้โค่นหางโอ้ โค่นหางไงเครื่องดำปื้อๆตัวนี้ หนาแท้ มันลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกสติงเล่ครับเนี่ย
โอ้ก็สมพ่อแม่นเพิ่นมีพ่อเก่งเพิ่นก็เลยงาม แผ่นหลังเปเลียดลำโตยาว
หลังปานไม้แป้นปีกแล้วครับเนี่ย
เอ้ยดากปานหมูเนาะ
ครับดาว
ปานหมูหมู100 โลแม่ จักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณ4-5 เดือนเนี่ยครับ
4-5 เดือน
ครับ
แหม เบิ่งบัดยางนี่พี่น้องเด้อ
ยางงามโพดเลยครับ
4-5 เดือน <laughs> เบิ่งโคนหางครับ เด็ดเลยมื้อนี้แผ่นหลังนี่โอ้เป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 น้ำด่างยุ้มติดมือเพิ่นตัวนี้ <laughs> หน้านี่กลมงามเนาะ
แม่นครับ
โอ้หน้างามหน้างาม
หน้าหวาน
ลูกใดเพิ่นนี่
ลูกตัวที่สองครับเนี่ย
ลูกตัวที่สอง
ครับ
แม่ท่านขึ้นท่านทับไป
แม่นี่ผสมพันธุ์สองรอบแล้วครับ
ผสมหยังครับ
อันนี้รอบนี้เพิ่นผสมโตไว้ครับเนี่ย
อ๋อแม่โอ้ตาสีดาสิติงเล่แท้
เพิ่นว่างัวมันถืกโพด <laughs> ผสมโต
แม่ตัวนี้นี่เป็นแม่งัวที่ให้ลูกดีครับ
แม่นครับ
เบิ่งให้ลูกมาระดับนี้นี่ดีแน่นอนครับ เป็นตาเสียดายเนาะเพิ่นน่าจะผสมหลอดได้ก็ได้นะนี่แม่ให้ลูกมาดีแบบนี้ไหม
แต่เพิ่นผสมโตกับผสมพอดีอยู่ดอกครับพอเลือดร้อยคือกันแหละ
วันนี้สูงหลายไปในตัวแม่เพิ่น
แม่140บวกพู้นแหล้วครับ
แม่140บวกครับเนี่ย แม่นี่ให้ลูกคักอีหลีครับพี่น้อง น้ำนมคือสิหวานทึกเนาะ
น้ำนมแม่หวานอยู่แล้วมันทับพอใดก็ออกมาดีดอกครับเนี่ย
เดี๋ยวสิได้หลอดวะ <laughs> นี่แม่ น่ะใส่เคเอฟเบิ่งนะนี่เนาะ
ตัวหน้าจังไปว่ากันไหมครับ
เอาพี่น้องได้ไปค่อยไปใส่เอาเนาะ
ครับ
คานบ่ติดทำไมรถพี่น้อง
ครับ
ราคาเด้ครับนี่
35,500 บาทครับเนี่ย
35,500 บาท
ครับ
น้ำรางโอ้แม่นี่งามน้ำรางครับ
ครับเบิ่งกกหางลูกโลดครับเนี่ย
น้ำรางยาวงามครับท่านพ่อเพิ่นให้ลูกดี น้ำรางติดกันมาเลยนะครับพี่น้องยาวอลาดบ่ขาดตอนเลย น้ำก็น้อยๆเร็วๆเด็ดแม่ลูกนี่ล่ะเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ ซื้องัว คุ้มค่า แม่นซื้องัวแม่ลูกแล้วมันเห็นแล้ว แม่นี่นี่ครับผู้ใดเบิ่งท่านโทรก่อนได้ก่อนครับราคานี่ ลูกเทพๆแบบนี้ครับ ราคาแบบนี้ก็หายากคือกันละ นี่ครับบ่ใครพ่อผ่านตาดูมันได้เด้อครับเด้อโดนๆผ่านมาทีหนึ่งสองเที่ย
ซื้อแม่ก็บ่เก่งปานใดดอกอาศัยซื้อนำลูกเราไปครับเนี่ย
แม่น
มันให้ลูกดีครับ
บ่โอ้เรื่องแม่ก็บ่ใหญ่บ่หนาปานใดดอกครับแต่ว่าก็ให้ลูกเก่ง
ครับ แต่ว่าให้ลูกเกิดโตแล้วครับ
คันให้ลูกแบบนี้ก็
เอาไปเฮ็ดน้อยเฮ็ดแนวโลดครับ
รับรองว่า ผลงานแบบนี้นี่จ่ายลูกแบบนี้นี่ก็ถือว่าคัก น่าติดตาม <laughs> น่าติดตามไอ้เมื่อกี้ซื้อต่อมือกัน 2-3 ตอนได้นี่
แม่นครับ
<laughs> โอ้ยหนาหึงเนาะ พูดเนาะ <laughs> ให้มาเบิ่งตัวจริงกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับเนี่ย
เอา เบิ่งตัวจริงนี่เต็มตาครับ เอาเบิ่งอีมันนะพี่น้องเนาะ ครับเบอร์ที่13ครับหลังจากเบิ่งแม่ลูกงามๆมาเบิ่งว่าแม่ม่านครับหัวโล้น แม่นี่หัวโล้นเด้อครับเด้อ
ล้วนธรรมชาติครับ
โล้นธรรมชาติเด้อครับนี่
อันนี้ท้องประมาณสิ6 เดือนไปแล้วครับ6 เดือนกว่าแล้ว
โอ้ ก็ได้กินน่องกันตัวคันนะ
ครับใกล้ได้กินน้องแล้ว
รอบบ่โดนครับ
ตัวว่างันเป็นตัวผู้ครับตัวเนี้ยที่เป็นตัวแม่ครับเนี่ย
ท้องก็พอได้แล้วครับ
ตัวนี้ท้องก็พอไอ้ ยังครับผมก็จำบ่ได้มันหลายตัว
แต่
แต่ว่าทับหลอดไว้แล้วครับ
จะมีใบอยู่เนาะ
ครับผม
ความสูงครับ
ความสูงก็ประมาณ133ถึง135ครับเนี่ย
เป็นงัวเนื้อหนังโอเคเนาะ
ครับผม
เนื้อหนังใช้ได้คอแข้งขาดี ราคาครับ
ราคาก็เปิดไว้18,500 บาทครับ
18,500นี่ครับ แต่ว่านิสัยดีเด้ เชื่องดีครับนี่ เป็นงัวเป็นตาเลี้ยงครับ มันคุ้นบางคนบางท่านพี่น้องบางคนก็มักงัวงามบ่งามมาสร้างเถอะว่าแต่มันคุ้นนี่
ครับ เอาไปเลี้ยงไม่ครับ
มันคุ้นไปจับไปบายเล่นนี่อู้แม่นี่นี่หนังดีเด้ครับบ่แม่นนั่นเด้หนังดีบ่โดนก็ได้ย่นชมลูกเพิ่นแล้วราคานี่ขาซื้อขาตรงขาเหยียดดีครับใส่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ครับใส่ว่าไง
ใส่กลางๆพอดีมือ
ตามราคาแหละครับซ้ำราคามันแหละ
สำราคาแล้วครับเนื้อหนังดีครับเนื้อหนังดี ครับพี่น้องเบอร์14เป็นงัวแม่ม่านบ่
ครับแม่มันซื้อสองได้สี่ครับนี่
มีเอาขายสองตัวใส่กันบ่
แม่นครับมันเป็นพี่กับน้องครับงัวมาแตะคอกเดียวกัน
โอ้พี่น้องงัวคอกเดียวกันเฮ็ดราคาใส่กันเลย
แม่นครับจัดให้เลยครับ
บอก เป็นราคารวมเลยเนาะ
แม่นครับ
บ้านนี้ตัวใดเป็นพี่
ตัวพุ่นครับตัวที่ว่ามีตำหนิเป็นลำปีนะครั้บ
โอ ตัวนั้นห้อยเป็นตำหนิมีแต่ว่าเศร้าหลอนบ่
ครับ แม่นครับลำปีแต่รุ่นเด็กแรกพุ่นมั้งครับนั่น้
โอ เป็นลำปีเศร้าแล้วเมืองจากวาดจากส่งกะนี่ครับหมูไอ้ลึงยาวๆต่อกันนี่
ครับ ครับ แต่ว่าตัวนั้นเคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับนั่น
ตัวนี้พาลงมาหนึ่งตัว
ครับ
มันนี้ว่าน้องเพิ่นนี่เป็นงัวสาวติ
สาวท้องแรกครับนี่
อ๋อสาวทองแรก
ครับ
ทั้งสองตัวทับพ่อใด
ตัวนี้ทับพ่อไอ้โตไว้ไหมครับผสมโตไว้
โอ้พี่น้องครับพี่กับน้องสองตัวนี้ทับคมตัวไว้ทั้งสองตัว
ครับ
ตัวน้องเป็นงัวลูกแรก <coughs> ท้องแรกตัวพี่สาวเพิ่นท้องที่สองเนาะ
ท้องที่สองครับ
เครื่องดำคือกัน ครับเปิดราคาใส่กันเลยแม่นบ่
ครับผม
ราคาใดครับ
35,500 บาทครับ
นี่พี่น้อง35,500 บาทครับ ได้สี่ตัวเด้อครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่าทั้งคอกทั้งฟาร์มเฮารับประกันไว้แล้วนมเครื่องดำดีดีพี่น้องนี่นี่ครับนี่นมดีหนังดี ตัวน้องนี่จะสูงประมาณ
135นะครับ
135เนาะ
ครับพี่ก็104พุ่นแหล้วครับ
พี่นี่ชน104เนาะ
ครับ
หรือ4กว่าๆได้พี่น้องเด้อ
ครับ
ประมาณ4กว่ากล้ามเนื้อดีครับกล้ามเนื้อดีมันไทยถือว่างาม
ซื้อไปเลี้ยงว่าผิดหวังครับ ไปซื้อไปนี่ได้สี่ตัวเลยได้ครับบัดนี้ท้องเบิดทุกตัว
ห่วยได้กินน้องครับ
ตัวนี้ท้องได้ไอ้3 เดือนครับ ตัวนั้นได้4 เดือน
ตัวพี่นี่ท้อง3 เดือน
แม่นครับ
ตัวน้องนี่ท้อง4 เดือน
แม่นครับ
เอาครับพี่น้องออกไล่เลือกกันเนาะ
แม่นครับผม
อู้
เอาไปรุ่นกินน่องเลยครับเนี่ย
รุ่นเพศรุ่นน้อง <laughs> นี่ครับพี่กับน้องคอกเดียวกันครับมาคอกเดียวกันตัวนั้นเป็นพี่ตัวนี้เป็นน้อง
ซื้อสองได้สี่
โอ้ปฏิบัติพัดวีก็ดีด้วยเนาะ
ครับ
มันหักกันอยู่เด้นี่พี่กับน้องตัวนี้หักกันอยู่นี่ นั่นหยอกน้องคือซนอีหลีละบัด
หยอกครับ คันซนนี่มันทังแล้ว
โอ้ คันซนอีหลีทังตึมหมดติ
แม่นครับ
เอา ถือว่าเพิ่นฮักกันดีอยู่ดอกเนาะ มื้อนี้มีกันอยู่ 14 เบอร์
แม่นครับ
บ้านนี้ พี่น้องครับ ตั้งแต่เบอร์ที่ 1 ฮอดเบอร์ 14
ครับ
มักตัวใดราคาใด มีทุกราคาให้เลือกกันเนาะ
แม่นครับ เบิ่งให้มันจบครับ เบิ่งยาวๆ ของถืกอยู่ท้ายคลิปนี้ครับ
พี่น้องเบิ่งจบบ่เนาะ แม่ลูกบ่หั่นเนาะ ย่านเบิ่งบ่จบเด้อ แต่เบิ่งจบนี่ฟ้าวโทรเด้อครับ เบอร์ 12 เนาะ
แม่นครับ
เบอร์ 2 เด็ดอีหลี เด็ดสุดตัวครับ เพราะว่าตามราคาเด้อพี่น้องเด้อ ตามมาตรฐานของงัว
ครับ
งัวน้อย งัวตัวน้อยลง ลูกน้อยลง เฮาก็ขายต่ำๆ
ตามสเปค ตามราคา ตามเนื้อผ้าแหละครับ
ครับ ท้ายสุดครับ มีหยังอีกบ่
ครับ ท้ายสุดก็ฝากเบอร์โทรไว้ครับ 0610804498 ครับ ไอดีไลน์เบอร์นี้ เฟซบุ๊ก ต่อทรัพย์เจริญฟาร์ม พิกัดอยู่กับบ้านคูลัง ตำบลก้ามปู อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ ผมอนันต์ ออนทัวร์ ต่อ
ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับผม
พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะ
ครับผม
คลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ